ผักฉันก็มีหน่อยเดียวเองพวกเธอทำไมมาเยอะจังเลย โอ้ยตัวเล็กๆน้อยๆก็มีมา เห็นเฮียนอยู่พอเป็นไรอีหยังอะโหลดนี่ ใส่แล้วพอมันน่ะ มานี่สิพ่อตัวมันมีเขาอ่ะ แหน่เธอเยี่ยวไม่อายเลยนะนั่นน่ะป้าเขาเจ้าเห็นเฮียนเนี่ยมันอยู่พ่อปันว่าคนพี่น้อง มันเราขึ้นไปอยู่ถึงเฮียนพ่อปันคนเนาะโหลดฮะเนี่ย โอ้ย ตัวน้อยๆแน่ๆก็ไปอยู่ทางบ้านได้พุ่นน่ะเอ้ามันคือสาแท้ หักไม่มันแน่กะ มันหมดแล้วลูกมันหมดแล้วมันหมดแล้ว เดี๋ยวรอแม่กาก่อนเดี๋ยวแม่เอามาให้ เดี๋ยวแม่เอามาให้ แล้วเบิ่งบอลไหนบอลมันไปหาขนพี่น้อง ดู กะเจ้าเฮ็ดบอลมันไปหาขน นะ เห็นปะ ลูกกิ่งให้มันไปหาขนนั่นนั่นนั่นเห็นปะอ่าน <laughs> มันคันมันก็ไปหาขน <laughs> ตัวน้อยๆไปแต่เล็กตัวเลยลงขึ้นไปอยู่ตรงเฮือน ก็เจ้าเฮ็ดเฮือนให้มันอยู่อย่างดีเลย ตะวันมันบ่มียุงบ่ยุงบ่กัดเงาะบ่ล่ะ ยุงบ่กัดบ่ล่ะฮะเนี่ยพี่น้องป้องไปมันก็สิแต่ว่ามันก็ยังมีขนเนาะมันก็ยังมีขน อันนั้นสิเป็นพ่อเขาล่ะ สิเป็นพ่อเขาล่ะนั่นน่ะนั่นเด็กไข่หามปากกาแล้วบ่ไข่หามมันหาหยังนี่
มาเร็
มาเร็วๆมานี่มานี่มานี่เด็กๆมานี่เร็ว
ว มาสนใจแล้วหูแล้ว
มา นี่เด็กห้อยผลหักมาให้มันกินนะเอาเป็นต้นผลตัวมาจนว่าเหลือตะกลางผลนะ มันกินกระถินเด้มันกินต้นกระถิน
ลอก ลอกพร้อมผุนนี้ลอกกิน
มันลอกกินเองเลยเหรอพุ่นน่ะ ก็เจ้าเอามาก็เจ้าเอามาตัดเป็นต้นเป็นต้นมาให้มันกินนะ
มันฝุ่นมันบ่ลงมามันกินหญ้าอยู่
กินแล้วบัดนี้อันมันก็ ลอกมันดีก็เหลือแต่กลางเดี๋ยวเพิ่นก็มาเอาไปเป็นเสื้อออยไฟไปดังไฟได้
เป็นเทียบเป็นมัดเป็นมัดแล้วมัดขายพุ่นละ
ตี ได้ขายย้อนมันเด้ว่าติ พุ่นแมนเบิดตัวมันหลอกของอัญญะอยู่พุ่น
ฝุ่นข้างในฝุ่นมันบ่ออกมา แม่ลูกอ่อน
แม่ลูกอ่อนนั่นเด้น้อยๆลูกมันน้อยๆอยู่โอ้ยทอหมานี่ ทอลูกหมานี่ทุกคนพูนอยู่ข้างในพุ่น
นี่ตัวนี้มันลงมาเนาะเป็นตาหักเนาะตัวนี้น้อย
มันนี่มันใหญ่แล้วอันนั้นน้อยๆอยู่พูนกองจ้องกองจ้องอยู่นั่นเต้รอพอมันนั่น พออันขึ้นไปแล้วนั่น แล้วเบิ่งมันก็ดื้อบ่คอยของมันนี่แหละเนาะ
แล้วเบิ่งหม่องหะคือเฮ็ดหม่องหะให้ดีแท้
เออเฮ็ดหมองฮะอันนั้นขนให้พร้อมแปลงขนพร้อม ตัว
รอดเข้าไป
ใดขั้นมันก็ไปหะตัวใดขั้นมันก็ไปหะนั่นดิเออ
นี่ โอ้โหพร้อม
มันเพิ่นสิไปหะ
โอ้
<laughs> เพิ่นคันบ่มีบ่อนเกาเพิ่นก็ไปหาเอาตัว เออตะลิเตินตัวละเนาะ อันนี้เป็นสัตว์เนาะทุกคนชีวิตของสัตว์ จังซี่ล่ะเขาอิ่มแล้วบ่นี่เขาบ่มากินเลยนี่
เทิงๆคุณ
เออใหม่ๆเพิ่นก็เลยเพิ่นตื่นเต้นเพิ่นเห็นคนมาเพิ่นก็แล่นมาหาสวดสวด
เทิงๆมีหญ้าหวานกิน
เขาปลูกหญ้าหวานให้มันกิน นี่น่ารักมากเลย ขึ้นบันไดก็เป็นได้ทุกคนระเบิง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 เขาขึ้นบันไดระเบิงขึ้นไป ขึ้นไปนอนอยู่ถึงเฮือนพุ่นเด้ มาเขาท่าเอาการถตกขวางทางบ่ น่าฮักน่าฮัก มันก็สะอาดแหละเนาะเพราะว่ามันขึ้นนอนถึงบ้านเนาะมันบ่เหมือนงัวเหมือนควายนะ มันไม่เหมือนวัวเหมือนควายนะควายมันก็นอนอยู่ งัวควายมันนอนอยู่กับพื้นกับขี้ตมเนาะ กับขี้เนาะมันก็เปลี่ยน อันนี้มันนอนอยู่เทิงเฮียนเพราะเป็นคนมันนี่แหม คนคันมันก็ลงมา หา ตัวนั้นย่างหอกงอกมาก เพิ่นมาหาเลยดินั่นการอันมึงเพิ่นหาไปมึงหา เออน่าฮักน่าฮัก วันนี้บนกายกาสิพากันไปใส่มื้อนี้สิพากันไป เลาะเล่นหากินก๋วยเตี๋ยวในตลาดกันพี่น้อง กากาเก็บเอาดอกอันนี้เนี่ย เก็บเอาดอกอันนี้เนี่ยเขาจะเอาไปปลูก ปลูกมันหลายสั่นดีดีล่ะ
เอาบ่มา
ทำไมอ่ะ
นี่แหละบักสร้างแหลกแล้วเมียมันไปปลูกข้างหนทางนี่แหละเอาน้ำมันนี่แหละไปหยอด
สวยเด้ล่ะ นี่ถุงบ่ อุ้ยดอกใหญ่เด้อ ถุงมาถุงมาเราจะเอาไปปลูกที่บ้าน บ้านเฮาพันธุ์นี่บ่ใครมี พันธุ์นี้ไม่ค่อยเยอะ เรียกทำไมคะแม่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 เบิ้งเบิ้งเผิงมันมาตอม ถ้ามีสีชมพูปนอีกนะไปปลูกใส่กับไอ้คอสมอสไหม ปลูกใส่คอสมอสไหม ว้าทุกคนสวยมากเลย นี่ไงสีส้มอ่ะ แม่มาเล่นได้ฮอดดอกไม้เข้าเจ้า ปลูกน้ำขางทางเพิ่นบ่ห่วงดอกทุกคน เนี่ยสีส้มก็สวยป้าดสวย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  ไม่ได้ดอกยายบนเป็นคนมักดอกไม้ ทีนี้ยังเก็บตะพืด เก็บตะพืดตะพือเลย นี่กาสีส้มเนี่ย สีส้มกับสีเหลืองอย่างงามเลย อย่างงามเลยทุกคน ได้ดอก ไม่ได้ดอกยายบนเห็นดอกไม้ไม่ได้ใจละลาย เห็นดอกไม้แล้วใจละลาย สวยได้ละกา โอ้โตกันแล้วเบิ้ง แล้วเบิ้งเพื่อนยายบนห่อหนาเป็นมหาโจรวะ เอา ยังเฮานี่เฮานี่สวยเบิ้ง เฮานี่สวยอ่ะเฮาตั้งวิดีโอด้วยนะจับดีๆหันมาทางพี่ หันไปทางนั้นมันเห็นตูเด้
เตี้ย
เออ หันมาสิเห็นเฮาบ่บัดนี้ เฮาบ่
เห็น
สวย
คือว่าไม่เก็บทั้งพี่เดิน
จะบอกว่าเอาเฮาเสียสีสมแหม จะบอกว่า เจ้าก็สมบ่สมแล้วล่ะมันปนกัน เจ้าก็ดอกได้สมเจ้าก็ดอกได้บ่สม
ข้างในพุ่นเดียว คืองามเถอะ
สวยเถอะวะ ไม่ดี เนี่ย นี่เหรอ ก็เดียวกันนั่นแหละเธอ
ก็นั่นละมันงาม
งามเถอะ กดบ่ได้ป้าดพี่น้อง ดอกแมงหยังคืองามแต่บ่
มันงามขี่แพะ
งามขี้แพะว่าซั่นเขาว่า
ขี่แบะ
ใส่แกกันมันอยู่ได้โดดมาดิ
จักแล้ว เบิ่งบอกอือก็ยังงามเบิ่งดู
ไม่น่าจะได้นานนะเนี่ย เป็นคนที่เจอดอกไม้แล้วไม่ได้เป็นคนมือบอนด้วย อยากได้บ่ผู้ใดอยากได้บอกเยบนถ้าเสียไปเพื่อ ว้ายของถุงคอยขาด เอามันก็ดังแฉะ มันก็ดังแฉะเธอ
ยังดัง
โทรศัพท์
ดังก็เกิด
ใจเธอจะให้เราเจ็บบันได
คุณ
พี่น้องพี่น้องคอยเจอแล้วนาย เห็นดอกยังตกน้ำเลย มา ไป มันเป็นคนเป็นส่วนดอกไงแต่ว่าเถอะไปดู ซูมให้คนดูไหม พี่น้อง ดอกไม้ริมทางไหม กระทายไปเบิดป่ะนี่ มีสาระบ่มีสาระกับเบิ้งเอาโลดเด้อพี่น้อง อันนี้คือความสุขของยายบุญ ที่ได้ใช้ชีวิตแบบนี้ ลันลาไปเรื่อยๆ คันว่าไปอยู่เมืองนอกอะนานี่เนาะมันเป็นหนา summer ใช่ไหม เราก็ไปสะออนแต่ดอกไม้ป่าไปสะออนแต่ดอกหญ้าดอกอะไรเขา มันอยู่เมืองไทยแล้วก็สะออนดอกไม้ไทย อันนี้คือพวกอันนี้เขาเรียก
นั่นแหละอันนั้นแหละช่องามนั่นน่ะ
มันตกแล้วโลก
ต้นนะ
มันไม่มีดอกเก สังเกตบางว่าไม่มีเลย นี่ดอกเกแล้วมันก็เป็นยังไงวะ
งามต้นนั้น
งามแต่มันไม่มีตัวนี่ก็งามเหมือนกันอันนี้นี่นี่นี่
กีบมันคนละกีบกัน
นี่มันตายเออแมนที่อีหลีตัวหลักกา
อืมคือกีบดอกกุหลาบ
อันนี้มันจะจีบ อันนี้มันจะจีบออกบานเนาะ จีบแฉกเนาะ อันนี้มันคือบ่มีพันธุ์มันเนี่ยเอา เนี่ยดูสิทุกคน เนี่ยคือดอกเบญจมาศ คล้ายๆดอกเบญจมาศแต่ว่ามันไม่มี ดอกแห้งนั่นติล่ะใส่ละดอกแห้งมันบ่มีเด้กาบ่มี มันจะได้พันธุ์ได้ยังไงมันไม่มีพันธุ์เลย เขาก็สิว่ากูเป็นบ้าแล้วเนาะฮะเอ้ย ใบมันบ่คือกันตัว ใบมันบ่คือ สีเหลืองดอกน้อย หาเบิ่งดอกแปลกๆดิ ซื้อเขาแพงคือหยังนี่เนาะ แพงมาซื้อปลูกเอาโลด เขาไปปลูกเขาสิตอนเอา ไปปลูกเขาสิตอนเอาเขาสิตอนให้มันแบบ แตกขึ้นที่เที่ยว คนถ่ายคลิปน่ะ คนถ่ายคลิปน่ะมันมีผู้ใดบอกเป็น มันเอาไปเที่ยวทุ่งดอกกระเจียวว่าสันก็หายใกล้ถ่ายกะ น้องอามถ่ายกับเบ้ากับบ่เป็น
เนี่ยต้นนี้ก็คือต้นนั้น
ไหน จีบมันน่ะ ไป ไม่ใช่มันคนละอัน แม่นมันบ่คือล่ะมันบ่มีเม็ดเห็นบ่นี่ มีเม็ดเลย พันนี่ก็บ่ค่อยมีเม็ดว่ะ มีเม็ดอีหลี มีเม็ดจ้ะ เม็ดมันเป็นยังไงบุ
ไปเบิ่งต้นมันนี่ไหมต้นไง
เนาะ
เดี๋ยวต้นหน่อยมัน
เอาไปปลูกไหม
บ่มัก ไปปลูกเที่ยหนึ่งเที่ยสองก็บ่ได้ปลูก
ปะ นะ กระปูก็ แค่ละกะ ตัดไว้ตัวเนาะ ก็อย่าให้มันนั่น ก็อย่าให้มันต้นสูงตอนไว้
เนี่ยต้นนี้เนี่ยลูกมันเต็มเลย
แม่นแม่นบ่ละ
ก็โลนอยุดนี่เนาะ
ดอกง่ายอีหลีบ่ป๊าดดอกมันน่ะ
มันก็โลนอยู่ใต้ต้นมันก็สิเป็นลูกตัว แม่นคนนอก คนข้างบ้าน
ลูกคนข้างบ้าน บ่ได้ดอก มีพันนี่
จ้ะ
มันมีเลย สวยอันนี้สวย มันก็สวยหมดเลยสีส้มเนี่ยก็สวย สีส้มนี่
มันขึ้นใหม่ๆคือสิงามเนาะ
แบบว่าคืออันไหนแบบมันโรยเขาก็ตัดออกสินะ โรยเขาก็ตัดออกจงไว้แต่ไอ้ที่มัน สดๆนะ ร้องทำไมล่ะแง่แง่อยู่ นี่มันสิโรยแล้วนี่จนมันบานโรยหลายแล้ว
นี่แหละท้องแหล่เพิ่นไปเก็บไปหยอดน้ำขังหนทาง
เดี๋ยวไปใส่กับสิเก็บ โอ้ยทุกคน ใจคอยละนะ ไปแล้วทุกคน ไปแล้วยายบลกับเพื่อนจะไปแล้ว